นี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมารีวิวทีม 3 ง้อ 2 จกนะครับ วันนี้คนถามมาเยอะที่หมีเคยแนะนำไกลนะ แต่ว่าเพิ่งจะเปิดได้ เสี่ยวเกียวตะกี้เองเลยนะครับ <laughs> โอ้โห เปิดมาจนแบบ ผ่านไปกี่วันเนี่ย พรุ่งนี้ว่าสุดท้ายหมดแล้วอะเพิ่งจะได้1ตัวนะ ก็อันนี้มารีวิวแบบทีมบ้านๆนะครับสำหรับคนที่แบบว่า จะเพราะว่ามันยังไม่หมดเวลายังมีโอกาสเปิดทั้งใต้เกียวกับเสี่ยวเกียว ว่าเก่งหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวหมีจะไปตีกับ พวก top 10 นะ แล้ว เดี๋ยวหมีจะให้ดู5โจ๊กก่อนที่หมีตีทีมเดียวกันเลย แล้วก็3ง้อกับ2โจ๊กว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ โดยส่วนตัวหมีทดลองแล้ว เอาแค่ว่า ง้อเนี่ยซุนกวนแค่4ดาว ใต้เกียวกับเสี่ยวเกียวแค่3ดาว กับเก่งกว่าโจ๊ก5ที่5-6ดาวหมดเลยนะ เพราะว่าข้อแรกคือต้อง บอกนิดนึงก่อนคือ ใช้ยันเบถ้าเกิดเป็นง้อนะ ใช้ยัน beta time 3 timeline 3 timeline 4 timeline 3 timeline 4นี่หมียังไม่ได้ทำนะ ตอนนี้หมีทำแค่ถึงไทม์ไลน์2คือมันถ้าเกิดถ้าพูดตรงๆมันเป็นทัพที่แบบว่าเล่นยาวเก่งยาวเลยครับ ความเก่งตอนนี้มันสามารถไปสู้กับพวก beta พวกเวอร์ชัน2ได้เลย เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปให้ดูทีมที่หมีตีแล้วกันเนาะ นี่เพิ่งตีคุณวางหิมะมาเนี่ยเขาพลังมากกว่าหมี3ล้านนะ เดี๋ยวเรามาดูที่หมีตีแล้วกันครับ มันมีรายงานศึกอยู่ตรงนี้อ่ะ เนี่ยทีมแรกที่แพ้เนี่ยอันนี้คือทีมจกนะนี่คือทีมจก นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยครับ damage เห็นไหม เนี่ยแพ้นะเนี่ยขนาดจกเนี่ย6ดาว6ดาว4ตัว5ดาวตัวเดียวเกียงอุย5ดาวตัวเดียวแพ้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดู replay ก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวหมีจะกดทับง้อให้ดูด้วยนะ ทั้งที่อีกฝ่ายนี้เป็นโจ๊กเวอร์ชั่นเก่าด้วยนะ เวอร์ชั่นเก่าแต่ว่าพลังเขามากกว่าหมี พลังมากกว่าประมาณเกือบ3ล้านนะครับแต่ว่าเราแพ้นะ แต่ว่าเราแพ้นะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงถ้าเกิดเราพลังเท่ากับเขาอะเราน่าจะชนะนะครับเราน่าจะชนะแต่ว่าคืออันนี้จะรีวิวแบบให้เห็นภาพไปเลยไงระหว่างว่าถ้าเราตีทัพเดียวคนเดียวกันเลยอะแล้วให้เปรียบเปยเลยว่าเฮ้ย5โจ๊กกับ ที่5-6ดาวเกือบหมดอะถ้าเทียบกับแค่3งอที่เปิด3ดาวเก่งกว่าหรือเปล่าแค่นั้นเอง อันนี้อาจจะวางหมากพลาดอย่างหนึ่งนะขงเบ้งแม่งวิ่งมาตรงกลางทำไมก็ไม่รู้เนี่ยเลยชิบหายเนี่ยถ้าเกิดขงเบ้งไม่วิ่งมาก่อนเนี่ยชนะนะอาจจะชนะเนี่ยขงเบ้งวิ่งมาก่อนก็เลยซวยเลย น่ะเนี่ยเนี่ยปัญหาคือขงเบ้งตายชิบหายเลย เละเลยครับเป็นปุ๋ยเลยนะ <laughs> เละเป็นปุ๋ยเลยเนี่ยอันนี้5จกนะ ของเขาก็5จกเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตให้ดูถึงงอที่หมีตีเนี่ย ทีมเดียวกันเลยเนี่ยดูดิ3งอเห็นปะเนี่ยเพื่อนๆดูดาวเลย3ดาว2ตัวนะเว้ยซุนกวนแค่4ดาว แล้วแม่งชนะด้วยอ่ะโอ้โห แต่คือของซุนกวนหมียังไม่แน่นครับเดี๋ยวหมีจะมีแนะนำด้วยนะว่าควรใส่อะไรหมีลืมสิเปลี่ยนขวานว่ะถ้าเปลี่ยนขวานน่าจะดีกว่านี้ อันนี้แบบตอนแรกไม่คิดว่าจะชนะด้วยนะแต่แม่งชนะดูดิ เอาใต้เกี้ยวกระเสี่ยวเกี้ยว3ดาวมาลงอ่ะกลับกลายเป็นว่าดีกว่าทัพจก5ตัวที่5-6ดาวหมดเลยด้วยนะครับดูดิ ดูความแรงดิคืออีกฝ่ายหนึ่งโดนแช่แข็งแหลกเลยเพื่อนๆลองดูดิเห็นไหม แทบไม่ได้ขยับอ่ะ นี่ขนาด สองพี่น้องเกี้ยว3ดาวเนี่ยกูคิดภาพไม่ออกเลย6ดาวจะเป็นดูกวนอูดิโดนแช่แข็งไม่ได้ทำอะไรเลยกวนอูอีกฝั่งหนึ่งดูดิจะตายแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับเห็นไหม คือต้องบอกว่า damage ของกวนอูกับซุนกวนมัน OP ด้วยไงคือซุนกวนมี4ดาวของไม่ได้แน่นด้วยนะเนี่ยถ้าแน่นๆนี่รู้เรื่องอ่ะ โอ้โหทั้งแช่ทั้งเผาเหี้ย โอ้แต่ว่าเตียหุยฝั่งเขาถึกมากต้องไอต้องบอกตรงนี้นะทัพเขาพลังมากกว่าหมี3ล้านนะทัพพลังเขามากกว่าหมี3ล้านนะยังชนะเลยเพื่อนๆก็ลองคิดภาพไปว่าแม่งโหดไหม ก็อันนี้มีแค่แนะนำเฉยๆถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าสายงบน้อยตอนนี้ถ้ายังไม่เปิดตอนนี้ยังทันอยู่นะวัน2วันนี้จัดไปได้เลยครับ3ดาวแม่งก็โหดแล้วอะเพื่อนๆลองดูเลยแต่ข้อแม้คือต้องมีซุนกวนนะ แต่จริงๆจะเอา2พี่น้องเกี้ยวไปลงคู่กับทัพอื่นก็ได้ใช้2คอมเพนก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมคุณวังหิมะเนี่ยดูตรงนี้ได้เลยเห็นไหมพลังมากกว่ามี3ล้านเนี่ยมีเท่าไหร่26ล้าน7แสน ของคุณวังหิมะนี่เกือบ30ล้านแล้วต่างกันประมาณ3ล้านอะ เดี๋ยวอันนี้มาลองกับ2จกนะครับ2จกกับ2งอแล้วก็หัวโตนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่าสู้ได้หรือเปล่าอันนี้คือพลังเขามากกว่าทีมหมีด้วยนะครับ โอ้โหตอนนี้สั่นคลอนครับตอนนี้โอ้โหเที่ยวรถเป็นคนละครึ่งหลอดเพราะว่า โอ้โหเอากันไม่ลงเลยว่ะแต่คงหมีจะตายก่อนแล้วแผงหลังอะเวรกรรมแล้วไง เขามีหัวโตมาเฮว่า กวนอูฆ่าหัวโตให้ได้กวนอู มันตายแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้บ้าเกือบ น่าจะชนะแล้วครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่ test ให้ดูเลยครับว่า3ง้อ2โจ๊กโหดจริงนะนี่ขนาด3ดาวนะเว้ย ขนาด3ดาว2ตัวแล้วก็ซุนกวน ลิฟคินฮวง4ดาวนะพูดถึงถ้า6ดาวหมดนี่โหดแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมคุณลิคิมฮวงพลังมากกว่าหมีนะเห็นไหม พลังมากกว่าหมีประมาณ1.3 ล้านอ่ะก็ เดี๋ยวเอาอีกสักคนไหม อุ้ยทีมเดียวกันเลยนี่ว่าแต่เขาเป็น5งอนะ เฮ้ยทีมเดียวกันเลยอ่ะทีมเดียวกันเลยคิมูจิเนี่ยทีมเดียวกันเลยนะครับ อ่ะก็เอาเป็นว่าขอรีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆลองไปคิดดูแล้วกันว่า ลองตีกระทับอื่นพลังมากกว่าหมีหมดตั้งแต่1.5 ล้าน3 ล้านขึ้นไปนะครับ รับประกันว่าโหดจริงครับเอ้ยแต่ว่าหมีลืมใส่ของว่ะ ถ้าพูดถึงของใส่นะ หมีว่าซุนกวนอ่ะควรใส่ขวานครับ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนตะกี้ไม่ได้เปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนน่าจะได้สบายกว่านี้เยอะซุนกวนควรใส่ขวาน
ซึ่งศัตรู
ได้แล้วปกติอันนี้หมีให้จูล่งใส่ไง โอ้อย่างนี้เดี๋ยวใส่ skill แทนดีไหม
พี่จะกลับมาเมื่อไหร่
ให้เสี่ยวเกียวก็ได้
น้องสาว ของเราก็อายุไล่เลี่ยกับเจ้าเลย
แต่ว่า cooldown skill ของเสี่ยวเกียวมันตั้งมัน14วิเลยนะ cooldown skill 14วินะครับใช่ไหม14วิ แต่ถ้าเกิดอยู่นานจน stack ครบแรงแน่นอนนะปล่อยทีเดียวหายแน่นอนนะครับใส่นี่ก็ได้ ก็คือหลักๆซุนกวนควรใส่ขวานครับแล้วก็กวนอูใส่กระบี่เลี่ยมทองคือตัวกวนอูเนี่ยควรจะพยายามเลยครับให้6ดาวไปเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวแบกนะครับและแน่นอนว่าขวานของซุนกวนเนี่ยก็ควร6ดาวเหมือนกันเพราะว่าทีมเนี้ยตัวที่แบกคือซุนกวนกับกวนอูนะครับ ส่วนเอาจริงๆนะถ้าเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยจะใส่เป็นพวกหอก stack ก็ได้แต่ถ้าทำหมีว่าไปใส่กระบี่เลื่อมทองดีกว่าแต่ว่าต้องทำอีกอันหนึ่งอะ เพราะว่าตัวเสี่ยวเกี้ยวมันอยู่ข้างหลังไงแล้วถ้าเกิดสมมติมัน6ดาวใช่ไหมมันก็ได้ damage skill critical เข้าไปอีกครับแค่นี้ก็โคตรแรงเลย เพราะว่าไอ้กระบี่เลื่อมทองเนี่ยถ้าเกิดสมมติ HP เราสูงกว่า 60% ใช่ไหมตัวส่วนใหญ่คือตัวเสี่ยวเกี้ยวมันเป็นตัวยิงไกลอยู่แล้วมันไม่ค่อยโดนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไปใส่ปลาอยู่แล้วอะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ถ้าเป็นหมีใส่ปลานะเอาชัวร์ดีกว่า บางทีโดนตุ๋ยทีตายเลยนะถ้าไม่ใส่ปลาเนี่ย อันนี้ก็เผื่อจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะสำหรับคนที่แบบ กำลังคิดอยู่เอ้ยเดี๋ยวแผนลบเดี๋ยวมีให้ดู แผนลบกวนอูหมีใส่ปลาครับส่วนเสี่ยวเกี๊ยวใส่ปลาส่วนใต้เกี๊ยวหมีใส่กวางนะเตียวหุยแน่นอนก็เป็นเต่าแดงแล้วก็ซุนกวนใส่ ปลานะครับเพราะว่าเราไม่ควรตายเร็ว ครับตัว damage เนี่ยอย่างซุนกวน กับเสี่ยวเกี๊ยวเนี่ยไม่ควรตายเร็วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหมี6ดาว3ตัวละครนี่เดี๋ยวหมีจะมา test ให้ดูอีกทีกันแต่จริงๆแล้วถ้า เรา test แค่3ดาวแค่นี้ก็รู้แล้วครับว่ามันโหดมากถูกไหมเพราะว่ามันตบทับพลังมากกว่าเรา2ล้าน3ล้านได้อย่างเงี้ยเนาะ เผื่อจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ